นักเรียนถ้าทำเสร็จเร็วนะวิชาคณิตศาสตร์เดี๋ยวครูเปิดนิทานให้ดูเรื่องนึง ดูไหม
ดูค่ะ
ครูขานี่วิชาที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ ดูครับ
ไม่มากกว่า
อันนี้คาบที่หกแล้วค่ะวิชาคณิตศาสตร์ เรียนคาบนี้เสร็จคาบต่อไปเป็นวิชาวิทย์คอมจะเป็นคาบสุดท้ายของวันนี้นะคะ วิทย์คอมต่อจากคณิตศาสตร์แต่ถ้าทำคณิตศาสตร์เสร็จเร็วเดี๋ยวครูจะเปิดนิทานให้ดูหนึ่งเรื่อง
เรื่องอะไรเหรอคะ
ไม่บอก
สงสัยจะเป็นหนูน้อยบวกแดง
<laughs>
หรือว่าจะเป็นเรื่องเล่าผีเหรอคะคุณครู
ไม่เล่าครูไม่เล่า
อุ้ยน่ากลัวเกินไปอ่ะ
อ่ะมาดูเรื่องของเราอ่ะเงียบ
อยากฟัง เรื่องเล่าผี
เราเรื่องเล่า
อ่ะทุกคนปิดไมค์ก่อน ถ้าไม่ตั้งใจฟังจะไม่เปิด อ่ะเรื่องที่จะเรียนนะคะคาบนี้ของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คือความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะจะเป็นการตรวจคำตอบนะคะโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบตัวนี้นักเรียนจำได้ไหม ที่เป็นตัวตั้งตัวลบแล้วก็ผลบวก แต่ตอนที่เราเรียนตอนนั้นอ่ะตอนนั้นจะเป็น ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นตัวเลขสองจำนวนนะคะแต่ว่าวันนี้ จะอยู่ในหลักร้อยละ แต่ นะ ครั้งที่แล้วนะคะที่มีคนทำมา นักเรียนก็ยังทำผิดอ่ะ เพราะว่าครูบอกว่า โจทย์กำหนดให้มานะคะแปดร้อยเจ็ดสิบหก ลบด้วยสองร้อยสามสิบสี่ลบได้เท่าไหร่นะคะเอาตัวเนี้ย นักเรียนดูฝั่งนี้ก่อนนะ เอาคำตอบตัวนี้ไปตั้งแล้วบวกด้วย ตัวลบ มันจะเท่ากับตัวตั้งที่เขากำหนดให้ แต่ว่าบางคน ทำมาเอาตัวเลขมาคือไม่ได้เอาคำตอบอะ เอาตัวเลขไหนไม่รู้อะไปบวกกันอะ บางบางคนเขียนเลขเขียนเลขเขียนเลขอยู่ในนี้เลยนะคะ อันนี้ดูก่อนนะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นอ่าตามที่โจทย์ให้มาและอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นการตรวจคำตอบนะคะ คราวนี้มาดูฝั่งตัวตั้งก่อนนะคะตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับผลลบ ตัวตั้งคือแปดร้อยเจ็ดสิบหก นะคะเขียนให้อยู่สีฟ้า และลบด้วยสองร้อยสามสิบสี่ สองร้อยสามสิบสี่คือตัวลบ คือตัวที่โจทย์กำหนดให้นะคะมีทั้งตัวตั้งและตัวลบคราวนี้ ลบกันปกติเลยหกลบสี่เหลือสอง เจ็ดลบสามเหลือสี่ แปดลบสองเหลือหกนะคะ ลบได้เท่าไหร่ตัวนี้คือผลลบนะที่เขียนสีเหลืองไว้นะคะคือผลลบ พอเราลบกันเสร็จแล้วนะ สรุปตอนท้ายคือ แปดร้อยเจ็ดสิบหกลบสองร้อยสามสิบสี่เท่ากับหกร้อยสี่สิบสอง คราวนี้ ฝั่งนี้คือที่โจทย์ให้มาแล้ว มาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะขวามือเรา ฝั่งขวามือคือการตรวจคำตอบนะคะการตรวจคำตอบ การตรวจคำตอบคือจะต้องเอาผลลบ ตัวนี้ตัวสีเหลืองๆเอาผลลบจากฝั่งตรงข้ามมานะคะผลลบ ฝั่งนี้มันเป็นลบพอเราจะหาผลตรวจสอบตรวจคำตอบของมันเราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายให้เป็นบวกนะคะบวกด้วยตัวลบ ตัวลบก็คือเนี่ย ตัวสีเขียวๆอ่อนๆนี่นะคะย้ายมาฝั่งนี้ เขียนเหมือนเดิมเลยนะคะคราวนี้เอามาบวกกันสองบวกสี่ได้หก สี่บวกสามได้เจ็ดหกบวกสองได้แปด มันจะคำตอบมันจะเท่ากับตัวตั้งก็คือตัวแรกที่โจทย์กำหนดให้นะคะเนี่ยตัวสีฟ้าเท่ากันเลยนะ คราวนี้พอเราสรุปสรุปได้สรุปได้ว่าหกร้อยสี่สิบสองบวกสองร้อยสามสิบสี่เท่ากับแปดร้อยเจ็ดสิบหกนะคะมาจากตัวตั้ง อ่ะคราวนี้เราไปเปิดในแบบฝึกหัดเรา ใบงานที่สิบสี่วิชาคณิตศาสตร์ ที่มีรูปผึ้งกับรูปลิงนะคะมีทั้งหมดห้าข้อ
ลบมาทำไม่ได้
คุณครูให้ทำเองเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
โอเคค่ะ
นักเรียนที่จริงแล้วมันไม่ยากเลยถ้าเราเข้าใจนะเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่ เราเคยทำมาแล้วแต่เราแค่แปลงโจทย์มันจาก จากลบเป็นบวก อ่ะคราวนี้ให้หนูทำฝั่งซ้ายมือก่อน ที่เป็นเครื่องหมายบวกอะค่ะ อ่ะเป็นเป็นข้อของหาการหาผลลบส่วนคำตอบอย่าเพิ่งทำให้เราทำตรงนั้นก่อน ลบได้เท่าไหร่เขียนลงไปเลยค่ะ มีห้าข้อ หาแค่ผลลบก่อนนะ
ฝั่งข้ามข้ามเหรอคะ
เดี๋ยวฝั่งข้างๆเดี๋ยวก่อนรอรอก่อนค่ะเดี๋ยวครูพาทำ
ตรงข้ามเหรอ ค่ะ
คุณครูค่ะหน้าไหน
คุณครู ขาลบ
ลบรอก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลบรอครูก่อนค่ะ
คุณครูค่ะหนูไม่รู้ว่าหน้าไหน
แล้วไปตอบข้างล่างใช่ไหมคะ
ค่ะตอบข้างล่างก่อนนักเรียนใบงานวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ใบงานที่สิบสี่ค่ะ
เจอแล้วค่ะ คุณครูคะแม่หนูบอกว่า ถ้า
ว่า
ถ้าลบได้เท่าไหร่แล้วก็เขียนคำตอบแล้วก็เอาคำตอบเอาไปลบกับสองร้อยสี่สิบหกค่ะ
บวกบวกเราต้องเอาไปบวกค่ะ ได้คำตอบเท่าไหร่ ฝั่งตรวจคำตอบเอาขึ้นไปเลยคำตอบเอาขึ้นไป เสร็จแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายฝั่งที่เราหาผลลบมันเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมคะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเครื่องหมายบวก บวกด้วยตัวลบ มันจะเท่ากับตัวตั้งพอดีค่ะ อ่ะข้อที่หนึ่งนักเรียนตอบได้เท่าไหร่
สองร้อยสามสิบห้าครับ
อ่าได้สองสามห้า
สองร้อยสามสิบห้าค่ะ
แบบ
สองร้อยสามสิบห้านะคะ คราวนี้เวลานักเรียนเขียนตรวจคำตอบนะนักเรียนดูที่หน้าจอนะคะจะได้จะเป็นแบบนี้ เวลานักเรียนลบนะคำตอบคือสองร้อยสามสิบห้านะคะแต่พอเวลานักเรียนเขียน นักเรียนเอาสองร้อยสามสิบห้าไปตั้งได้เลยนะสองร้อยสามสิบห้าไปตั้งนะคะและเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายบวกให้มัน บวกด้วยสองร้อยสี่สิบหกนี่สองร้อยสี่สิบหกคือตัวเดิมเลยค่ะ
งานเรียก
มันจะเท่ากับสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดมาจากตัวตั้งอันนี้คือการตรวจคำตอบ
ค่ะ
อ่านักเรียนเขียนลงไปได้เลย
สามบวกสี่
สี่บวก
ดูจากหน้าจอไปเลยค่ะ
สี่บวก สี่บวกสามเหรอเป็นเจ็ด
บอกอีกก็
หนึ่งเป็นแปด
สอง ห้า สี่
แล้วก็
นักเรียนใส่ตัวเลขหลักต้องตรงกันนะคะ มีสามจำนวนตัวเลขทั้งสามตัวต้องตรงกันนะ
สี่หก
ลบให้สะอาดโลเวลาลบอ่ะ
สี่หนึ่ง สี่อ๋อสี่แปด
หิวข้าวมากเลย
ไม่เนี่ย
หนึ่ง
เอา
ใช่ค่ะ
เอาเที่ยงก็ไม่กิน
ได้เท่ากับสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดมาจากตัวตั้ง คือตัวเลขสามตัวเนี้ยมันจะเท่ากับฝั่งตรงนี้หมดเลยฝั่งตรงข้าม ฝั่งที่เราหาผลลบนะคะ แต่เพราะมันเป็นการตรวจคำตอบมันก็เลยเอาคำตอบเนี้ย
คน
มาคิดนะว่าคำตอบมันจะได้เท่ากับตัวตั้งไหม
เมื่อกี้
ฟินฟินเข้าใจไหมคะฟินฟิน
เอาไม่รู้จัก เข้าใจค่ะ
โอเคมีใครไม่เข้าใจไหม
คำหนึ่งของพี่นุ้เท่ากับสองคำ
ไม่ค่ะ ไม่มีค่ะ หนูก็เข้าใจค่ะ
ถามได้นะว่าตัวเลขมันมาจากไหนนะ
กินเหรอ เออถ้าพี่กินไม่หมดเดี๋ยวพี่ให้พี่
ตัวเลขสองฝั่งเนี้ยจะไม่มีตัวเลขอื่นเลย นะคะมันจะมีแค่สามตัวเนี้ย แต่ว่าพอเราเอามาตรวจคำตอบเนี่ยตัวเลขมันจะสลับตำแหน่งกันเฉยๆจากเครื่องหมายลบตัวนี้ พอเราเอามาตรวจคำตอบจะเป็นเครื่องหมายบวกทันทีนะคะ อ่ะคราวนี้มาดูข้อที่สองของนักเรียนคำตอบได้เท่าไหร่คะข้อที่สอง
ได้
ได้ ใครทำข้อที่สองแล้วคำตอบได้เท่าไหร่
สี่ สี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
อ่ามีเพื่อนตอบแล้วพุทธิพัฒน์ศรีดา
สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
อ่าสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะพอเราเอามาตรวจคำตอบนะ นี่ข้อที่สองนะคะเจ็ดร้อยแปดสิบหกลบกับสามร้อยสิบห้า ได้เท่ากับสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะพอเรามาตรวจคำตอบฝั่งตรงข้ามจะเปลี่ยนไปทันทีเลยนะคะ เอาตัวเลขนี้มาอยู่ข้างบนคำตอบที่ได้และบวกด้วยตัวลบก็คือสามร้อยสิบห้าเท่าเดิมนะคะ ได้เท่ากับเจ็ดร้อยแปดสิบหก เจ็ดร้อยแปดสิบหกคือตัวตัวตั้ง ตัวเลขสองฝั่งเหมือนกันแค่สลับตำแหน่งกันค่ะแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายด้วย ข้อที่สามนักเรียนได้คำตอบยังคะข้อที่สาม
ได้แล้วครับ
ได้เท่าไหร่เอ่ย ข้อที่สาม
สี่ สิบแปดครับ
สี่สิบแปดครับ
อ่าข้อที่สามนะคะได้เท่ากับสี่สิบแปดนักเรียนข้อที่สองเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
มีใครยังไม่เสร็จไหม
แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
เสร็จครับ
อ่ะ อันนี้มาดูข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนะคะ
ผมยังไม่เสร็จครับ
อ่าอ่าข้อที่สองด้วยข้อที่สามด้วยอ่าคราวนี้ฟังข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะแปดร้อยยี่สิบสองลบด้วยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่อันนี้ก็คือลบปกติเหมือนเรื่องเมื่อเช้าที่เราเรียนมาเลยถ้ามันลบไม่ได้ให้เราไปยืมตัวข้างหน้ามานะคะ ลบแล้วเหลือคำตอบคือสี่สิบแปด คราวนี้พอเราตั้งอีกฝั่งตรงข้ามที่เราจะ ตรวจคำตอบนะคะเราตั้งสี่สิบแปดปกติเลยแต่ว่าบวกด้วยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คราวนี้เวลาเราเขียนเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ยหลักหน่วยกับหลักสิบต้องตรงกัน แต่ว่าหลักน้อยอ่าหลักร้อยนะคะมันจะไม่มีตัวที่มันตรงด้วยเพราะว่า เลขข้างบนเนี่ยมันมีแค่หลักสิบนะคะก็ต้องเว้นว่างไว้แบบนี้นะพอเวลาบวกเราก็ต้องบวกให้มันตรงกันแบบนี้นะคะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยจะต้องตรงกัน
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อที่สี่นักเรียนได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย ข้อที่สี่ใครทำเสร็จแล้วคำตอบคือเท่าไหร่คะ
สามร้อยแปดสิบห้าครับ
อ่าคำตอบที่อ่าคำตอบข้อที่สี่คือสามร้อยแปดสิบห้านะคะ นี่ ข้อที่สี่โจทย์มีอยู่ว่าแปดร้อยสี่สิบสี่ลบกับสี่ร้อยห้าสิบเก้านะคะ พอตั้งลบได้แล้วนะ ตัวไหนที่ลบไม่ได้นะคะ ถ้าตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบนะ ก็ไปยืม ยืมมาหนึ่ง หนึ่งมีค่าเท่ากับสิบนะคะ บวกตัวเลขนั้นนะคะ ลบทีละตัว คำตอบที่ได้คือสามร้อยแปดสิบห้านะคะ เอาสามร้อยแปดสิบห้ามาตั้งฝั่งตรงข้ามได้เลย เสร็จแล้วบวกด้วยสี่ร้อยห้าสิบเก้า สี่ร้อยห้าสิบเก้าคือตัวลบ จะเท่ากับแปดร้อยสี่สิบสี่ แปดร้อยสี่สิบสี่เป็นตัวตั้งนะคะ
เสร็จแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนด้วยค่ะ การตรวจคำตอบนะคะ จะเป็นการสรุปของเรื่องอ การหา ผลบวกและผลลบนะคะจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ จากที่เราเรียนมาทั้งอาทิตย์เลยนะคะ อันนี้เป็นการสรุปนะคะ ว่านักเรียนทำ ทำถูกไหมเกี่ยวกับการลบนะคะ เพราะว่าตอนสุดท้ายมันจะเป็นการตรวจคำตอบของ โจทย์ที่เขาให้มา ข้อที่ห้าตอบอะไรเอ่ยข้อที่ห้า
ร้อยเก้าสิบหกครับ สามร้อยเก้าสิบหก
อ่าหนึ่ง
หนึ่ง
อ่าสามร้อยหรืออะไร
หนึ่งร้อยเก้าสิบหกค่ะ
เก้า สิบหกครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะคะ
ครับ
นี่
อื่น
อ่ะโจทย์ข้อที่ห้านะคะ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ลบด้วยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ตัวไหนลบไม่ได้ไปยืมตัวข้างหน้ามานะ ยืมตัวข้างหน้ามาหนึ่งมีค่าเท่ากับสิบนะคะแล้วก็ลบหลัก หน่วยหลักสิบหลักร้อยให้ตรงกันคำตอบที่ได้คือหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบหกได้คำตอบแล้วเอาคำตอบไปตั้งอีกฝั่งตรงข้ามเลยค่ะเสร็จแล้วฝั่งนี้เป็นเครื่องหมายลบ ฝั่งตรงข้ามจะต้องเป็นเครื่องหมายบวกนะคะและบวกด้วยอ่า ตัวลบตัวลบของเขาคือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะเอาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมาตั้งเป็นตัวลบ เสร็จแล้วมาบวกกันบวกกันแล้วเนี่ยจะได้เท่ากับคำตอบเท่ากับเก้าร้อยเจ็ดสิบสามเท่ากับเลขตัวตั้งของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้าคำตอบมันตรงกันหมดแสดงว่าเราทำถูกต้อง
คุณครูครับผมเสร็จแล้วครับ
โอเค ค่ะ
คุณครูค่ะหนูไม่ทันข้อสองค่ะ
เสร็จแล้วครับ
อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูย้อนให้
หนูเสร็จ
ค่ะ
ใครที่เสร็จแล้วหนูก็ระบายสีตกแต่งรอไปก่อนค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนเสร็จหมดก่อน
ถึงจะได้ดูนิทานใช่ไหมคะ
อยากดูไหม
อยากดูค่ะ
อยากดูค่ะ อยากดูค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเวลาเหลืออยู่แล้ว
คำไหนที่ครูพูดมามันต้องเป็นไปได้ใช่ไหมคะ
คุณครูครับตกแต่งเลยใช่ไหมครับ
ทำไมอ่ะ อะไรนะอะไรนะจิรวัตรสุดท้าย
เสร็จแล้วตกแต่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเสร็จแล้วระบายสีได้เลยครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าระบายสีตกแต่งรอเลย
คุณครู ค่ะ คุณครูค่ะหนูระบายสีรอก่อนนะคะ
ค่ะ โชกุนโชกุนเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
โอเค เดี๋ยวให้ครูสุ่มสุ่มสุ่มถามดีกว่าไหม รัตนรัตน์ทำเสร็จหรือยัง นักเรียนข้อสี่กับข้อห้ามีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ดูไม่ทัน
อะไรอะไรใครไม่ทันเมื่อกี้ เมื่อกี้มีเพื่อนบอกว่าไม่ทันข้อที่สองใช่ไหมครูจะย้อนไปข้อที่สองนะ อ่ะข้อที่สอง
เสร็จแล้วครับ
คนที่บอกว่าไม่ทันข้อที่สองค่ะดูเลย
อะไรอ่ะ น้ำตาล